เท่าชีวิต เท่าชีวิต ใจ น้อง ปานีไม่มี
เพิ่มเติมอีกไหมคะลูก ต่อไปนะคะ เด็กชายทัตสึลีองนะคะ น้องทัตสึค่ะ
โลก
ชอบมากมาก ชอบมากเลยค่ะลูก หมดแล้วอ่ะ เอาไมค์วางได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องทัตสึและน้องลูก้าด้วยค่ะ
ป.3 ผู้ต้นลีลาวดี วันนี้จะมากล่าวคำหนุนใจวันพ่อครับ พระคุณพ่อ ยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทร รักลูกสุด กว่าใคร ในโลกหล้า พ่อสอนลูกเป็นคนดี มีวิชา หนูสัญญาตอบแทน
ไปทางข้างหลังได้เลยค่ะ
ใจ น้อง รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใจ น้องปานีไม่มีเสื่อมคลายไม่มีเสื่อมคลายใจ น้อง รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาเหมือนงานไม่คิดทำลายใคร นะ ใคร น้อง รักเราเท่าชั่วไหน ใคร น้องเอาใจกับเราเรื่อยมา ใครน้อง รักเรา ดวงแก้วตา รักเขามากกว่า รักสง่า นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา และเอาหน้าผากมาแทนกระดาษ เอาน้ำฝุ่นมหาสมุทรแทนลูกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใครหนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวร่ำรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา และเอาหน้าผากมาแทนกระดาษ เอาน้ำฝุ่นมหาสมุทรแทนลูกว่า ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อคุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวร่ำรอ ทดแทนบุญคุณ
ขอเสียงเด็กๆหันหน้ากลับ หมุนกลับมาหน้าเวทีค่ะ เด็กๆยืนก่อนนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เด็กๆนั่งลงได้เลยค่ะ ถ่ายรูปกันนะ เด็กๆเตรียมกล้องขึ้นมาค่ะ ข้างล่างเตรียมกล้อง ข้างบน ทำท่าหล่อๆสวยๆได้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 แชะ 1 2 3 แชะ เปลี่ยนท่าด้วย เปลี่ยนท่าด้วย 1 2 3 โอเค ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องฤดู เด็กหญิงอัญชลิสา ล้ออุไรน้องอัน ตัวแทนอนุบาล2ห้องต้นราชพฤกษ์ เด็กหญิง ชาลิสาวงไตรรัตน์น้องเชอรี เด็กชายพิมพพายรัศมีน้องชาย ตัวแทนระดับชั้นอนุบาล2ห้องต้นจามจุรี เด็กหญิงนฤดีโพทองน้องเจ้าค่ะ 1 2 3 เช 1 1 2 3โอ้โห 1 2 3อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง1 2 3ขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้มือเทน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินนั้นกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สัก10,000 ปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ มันงดงาม
เนี่ย เราอ่ะจะมาบอกความเราอ่ะไปโรงเรียนมานะตอนที่เราร้องเพลงนะเรารู้สึกว่า
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันอะไรครับที่โรงเรียนเรามีกิจกรรม
วันพ่อ
วันพ่อนะวันนี้เป็นวันที่4วันพ่อจริงๆอ่ะโรงเรียนหยุดคือวันที่ 5
วันที่ 5
แต่วันเนี้ยที่โรงเรียนอ่ะโนโน่มีกิจกรรม
วันศุกร์ เขากัด กิจกรรม
แล้วน้องโนโน่เนี่ยได้ ร้องเพลง
ใช่
ร้องเพลงใครหนอซึ่งก็เป็นคลิปที่เมื่อกี้เราถ่ายเก็บไว้แล้ว
ใช่
ทีนี้เราก็ลองมาถามความรู้สึกโนโน่ด้วยว่าวันเนี้ยเป็นวันพ่อรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำกิจกรรมให้ป๊าป๊าดูอ่ะ
ตอนที่ร้องนะ
ครับ
ก็รู้สึกว่า
อืม
โซโซอะโซโซก็คือแบบ
ก็คือ อธิบายด้วยภาษาวัยรุ่นเฉยๆ
เฉยๆไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะก็คือ
อ่าอ่า เออ
สบายแล้วจะได้ไม่ต้องร้องแล้ว
เออ <laughs> จะได้ไม่ต้องซ้อมใช่ไหมความหมาย
ดีใจแล้ว ใช่
มันจะได้หมดภาระว่าเราไม่ต้องมาแบบมานั่งอะไรนะมานั่งซ้อมเพลงใช่ไหม
อืมใช่
แล้วหลังจากร้องเพลงเสร็จก็รู้สึกโล่งเลย
ใช่โล่งเลย
ร้องจบ แล้วได้ดูเพื่อนๆทำกิจกรรมเพื่อนๆร้องเพลงหรือว่าบอกความรู้สึกในใจให้คุณพ่อเนี่ยรู้สึกไงบ้างรู้สึกเหมือนเราไหม รู้สึกเหมือนความรู้สึกเหมือนเราไหมเหมือนในใจเราไหม
น่าจะโซโซเหมือนลูก
โซโซเหมือนกัน
โซโซ
แล้วพอเราร้องเพลงทำกิจกรรมชั้นล่างที่โรงเรียนเสร็จเนี่ยเราก็ขึ้นไปในห้อง เอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าเราเอาของขวัญของโนโน่ที่เซอร์ไพรส์ป๊าป๊าไปแล้วคืออะไรเอ่ย
กรอบรูป
กรอบรูป
แต่ตรงที่ตั้งมันหักไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่วันแรกมันหักแล้วทุกคน
<laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> บอกเหตุผลก่อนป๊าป๊า
จริงๆคุณครูเขาถ่ายรูปแล้วเนาะก็เผลอไปจับตรงนั้นแรงเกินไป
<laughs> ป๊าป๊าไม่ตลกอ่ะวะเฮ้ยโนโน่
ตลก ฮา
<laughs> อ่า
คือฮากันทั้งห้องอ่ะ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวปิดท้ายนิดนึงอ่ะความรู้สึกในใจโนโน่ที่อยากจะบอกป๊าป๊า อ่ะเอาแบบความรู้สึกในใจที่อยากจะบอกจากใจเราเอ้ยเราจะอยากจะบอกป๊าป๊าไงมั่งความรู้สึกเรา
ไม่อยากบอกอะไรเลย
อ้าว <laughs> ทำไมล่ะบอกได้
<laughs> ก็มันโซโซไงมันไม่มีอะไรคิดอ่ะ
โซโซ่อีกแล้ว อ่า รู้สึกไงคิดถึงป๊าไหม เป็นห่วงป๊าไหม
รักป้าป๊าไหมครับ
เออ
ก็รักนะแต่ว่าไม่เป็นห่วงป๊าป๊าไม่คิดถึงป๊าป๊าเพราะว่านกก็ได้อยู่กับป๊าอยู่แล้ว
อ่าอ่า อ่า อ่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจอ่า ก็
บาย
บายเห็นไหมเห็นโนโน่ไหม
เห็นไปก่อน
อ่ะโน่เห็นไหมเห็นไหม ได้ไหมโอเคงั้นแปะจับขาตั้งกล้องให้โน่จะได้เล่นได้ เออ
โอ๊ย
เอา
โอ๊ย
เอาเดี๋ยวไปหยิบให้เดี๋ยวหัวชนโอ้โอ้โอ้เออแปะเห็นเพื่อนโนโน่ที่ว่าตามองไม่เห็นแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ก็เหมือน
แต่ว่าเขาดูแลตัวเองได้แล้วเดินไปห้องน้ำก็ได้
ครับ เออ จริงเหรอเขาเดินเดินพ่อ
เดินได้ฉี่ก็ได้
เมื่อกี้แปะ
เขาฉี่เองก็ได้
อาแปะเห็นพ่อเขา บากับเขาแล้วก็เหมือนเขาก็จับแขนพ่อเขาเดินมาด้วยตอนออกกลับบ้านใช่ไหม
ก็เขาอาจจะรักไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คนไหนอะมาไหม
เขาเลยจับมาด้วย
อืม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 
เบส
ชื่อเบสใช่ไหมโอ้แปะไม่รู้ชื่อก่อนไม่งั้นแปะเรียกเขาละเบสน้องเบส แปะไม่รู้ชื่อมาถามไม่รู้ทีหลังเมื่อกี้มาถามอาม่าไปแล้วทีหนึ่ง
อาม่าบอกไหม
<laughs> อาม่าไม่รู้ชื่อเขาแต่อาม่าบอกมีคนหนึ่ง อืม
มีคนนึงก็คืออะไร
ที่โรงเรียนเขาบอกว่าโนโน่ดูแลด้วยได้ดูแลเพื่อนด้วยเก่งมาก
ใช่ ดูแลทุกวันอ่ะ
เออ แล้วไม่เห็นดูแลแปะแบบเพื่อนบ้างเลยอ่ะ
ก็ต้องแปะโตแล้วอ่ะ
เออ ก็อยากได้อันนี้ไงท่าที่โรงเรียนอ่ะ
แชร์
โอเค
มายังไม่บายดีมาเราจะพาทุกคนไปทำโกโก้แต่ไม่กินให้ทุกคน
โกโก้เยอะเหรอเดี๋ยวมันคนชอบแต่ว่าอ่ะแต่เพื่อนๆเขาไม่รู้แล้วมั้งโกโก้อ่ะ
ก็คนมันชอบแบบ ว่า ดูเถอะ
ไปไปไปตาม
ไป
นี่ก็เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวเราก็ตั้งกล้องแล้วก็ทำรูปที่จะได้สองมืออ่ะเปิดไฟให้อ่ะเดี๋ยว
โอ้ย เราจะทำชอบนู้นชอบทำอย่างนี้
ทำนี้เอาเรื่องทำแบบเป็นแบบถ่ายเองใช่ไหมโอเค
ใช่
เอาก่อนนะถือดี ใช่ไหม เรามันตั้งไม่ได้เดี๋ยวไปตั้งให้เดี๋ยวไปตั้งให้ไม่ต้องตั้งใช้ขาตั้งไม่ดูแล้วเราต้องกางดีกว่าเชื่อแปะเดี๋ยวกางดีกว่าถ้าสมมติเราจะถ่ายตัวเราอ่ะเนี่ยมันจะชัดกว่าเนี่ยมันเนี่ยชัดสุดๆเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร มันทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราถือเอง
เนี่ยเห็นไหมโน่นตรงกลางเห็นนะฮะ เอาทำไมอ่ะ